อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ก็อยู่กับเซิร์ฟ F Pocket นะครับ ก็ <coughs> เซิร์ฟมันก็ปรับปรุงแล้ว นี่ ดูครับ ดู มันคืออะไรรู้ไหมครับ อะ ปวดขี้ไม่ไหวแล้ว ระบบเซิร์ฟมันเป็นปกติแล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอคุยกับน้องแป๊บ โอเค โอ้ย ฮาร์ดไม่ใช่แบบนี้ปะวะ โอ้โห ตัวต่อวะ ไม่รู้อะ เขียนเถอะนะฮะ เป็น โจะ โอเค ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ เข้าใจว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ๋อ ดูแล้วรู้ชื่อหนูได้ยังไง โอ้ ไอ้เหี้ย ดูจากชื่อก็รู้แล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย อะไร ใครมาสวยอะไรแบบนี้ ทำการเกรียน ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเปิดครับ คือมันคือคนเดียวกัน ผมกับสกายคือคนเดียวกัน คือหลอกน้องเขาเองนะฮะ กดจุ๊บปุ๊บ โอเค ต่อไป ขอไปเล่นเครื่องนู้นก่อนแป๊บนะฮะ ค่ะ กำ ออกแป๊บนะฮะ แล้วก็เข้าใหม่ เข้าใหม่ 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 สกายฮาร์ท สกาย H HEART โอเค โจะ โจะ ปุ๊บ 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 ก็ อ่ะ งงแป๊บอ้าวปิดคนเหรอนี่ กูว่าแหละ โอเคเดี๋ยวไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะฮะ โอเคทำการเกียน โจะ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  อ้าวโอ้โจเฮ้ยวันดีเด้อ โจ เกียนแป๊บเกียนแป๊บนั่นคือกูนั่นเองนะ ไอ้ตรงนั้นไอ้คนนั้นแหละ คือผมเองนะ คือเล่นสองเครื่องกันเลยนะ อะไรวะ เดี๋ยว อะไร โอเคไปเล่นของสกาย ก่อนสกายบีมนะโอเค โอเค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  โอเคมาเล่นเครื่องนี้ต่อ โช โอเคกูบอกแล้วพี่ไปละ โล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  บอกน้องเขาไปเลย โอเคเรียบร้อยนะฮะ โอ้โจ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  รอ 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 เดี๋ยวนะ แป๊บ งงแป๊บ เป็นเกย์เหรอ อะไรเนี่ยวีจะเราได้ไหม พี่ไม่ ได้เป็น เกย์ พี่เป็นคน งอตอบอย่างมั่นใจ พี่เป็นคน งอ เงือบเลยมึง เงือบเลย เงือบแป๊บ จบเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้นะโอ้โห โอเคพูดกับตัวเองนะฮะสกายเราไปแล้ว จบ โอเคเรียบร้อยแล้ว ทำการ ฟลูโด จึ๊บ โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเค มาเล่นเครื่องนี้ต่อ ฟลูโด เอิมดี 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 ไม่รู้จะทำอะไร เล่นแม่งอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเค พอแค่นี้ก่อน บาย